ว้าวนี่เราเดินมาถึงตรง แม่น้ำแล้วนะครับ นี่แล้ววันนี้ที่เราจะมาพักนะครับ โหดูนี่น้องๆชอบเต็นท์นี้กันมากเลยครับวิว วิวแบบเกือบพาโนรามาแล้วนะ วิวกว้างมากเลยเนี่ย
ใช่
นี่พี่เบมสระยาวเลยครับว่ายเต็มที่เลย นอนนอน
เออนอนนอน
อ่าใส่ชูชีพแล้วไม่ต้องกลัวแล้วครับ แสนห้าแล้ว
Bm and Porsche สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กันที่ไหนครับ
ชาเทียม ริเวอร์ไซด์
อ่านี่วันนี้เรามาอยู่กันที่โรงแรม Chatrium Hotel Riverside Bangkok นะครับ นี่ตึกสูงมากเลยครับ ว้าวนี่สามตึกเลยนะ โอ้โหสูงมาก
อ่า เราอยู่ตึกไหนอ่ะ
แล้วโรงแรมตรงเนี้ยเราอยู่ตรงถนนเจริญกรุงนะครับใกล้ๆเอเชียทีค
ครับ ใช่
อ่าด้านหลังตรงเนี้ยด้านในเนี้ยจะเป็นแม่น้ำแล้วครับ
อ่า
อ่าด้านในจะเป็นแม่น้ำหมดเลย อ่าแล้วเดี๋ยวเราไป เข้าไปข้างในกันแล้วกันนะครับ
ครับผม
ให้หมามาไปเช็คอินกันก่อน
ค่ะ
นี่เดี๋ยวเราขอไปดูสวนด้านในกันก่อนนะครับ โอ้โหเล่นอะไรกันครับฮิปโปโปเตมัส นี่ตรงนี้มีโอ้โหม่านน้ำตกด้วยครับ อ่าเป็นทางตรงด้านเข้านะครับทางต้อนรับ นี่พอเดินเข้ามามันจะเป็นสวนนะเหมือนป่าไผ่เลยเนี่ย
ใช่
นี่สวนไผ่สวนไผ่
แต่นี่ต้นอะไรไม่รู้นะ
ต้นอะไรครับเล็กๆไม่รู้ต้นอะไร
ไม่รู้
ไหนกบ โอ้โห นั่นใช่กบเหรอครับ
อย่างกับลูกบอล
ทำไมมันอ้วนขนาดนี้ นี่เขากินอะไรเข้าไปเนี่ยหรือเขากำลังจำศีล โอ้โห ใหญ่มาก นี่มีบ่อน้ำด้วยนะครับไม่รู้มีปลาเปล่ายังไม่เห็นปลาเลย มีปลาด้วยเหรอ
ตัวตัวใหญ่
ไหนครับ อ๋อนี่ปลาตัวเล็กๆอยู่ข้างล่างนะ
นี่ปลาตัวใหญ่
อุ้ยไงลูกปลาเต็มเลย
โอ้
ออส
โอ้ยลูกออสนี่ลูกกบแล้วครับ เนี่ยมีลูกออสด้วย มาเดี๋ยวเราเดินไปตรงด้านในกันครับนู่นท่าเรือ
ป๊าป๊าโปรช่วยถามว่านี่ต้นอะไร
ต้นเนี่ยเหรอไม่รู้อะครับป๊าป๊าก็เรียกไม่ถูกนะเนี่ยนี่ดอกเขานะ โอ้ยดูต้นไผ่เขาดิใหญ่มาก
โอ้
คือแบบโค้งลงมาเลยนะ
มันจะใช้ตกลงมาจะทำไงเนี่ย
โอ้ยเขาไม่ตกหรอกครับอ่าเขามาตามทางลมแหละ
ร่มรื่นดีเนาะ
เออดูร่มรื่นดีครับตรงนี้ ว้าวนี่เราเดินมาถึงตรง แม่น้ำแล้วนะครับ โอ้
แดดร้อนเลย
ใช่ นี่วิวแม่น้ำแล้วค่ะ
นี่วิวแม่น้ำอันนี้เป็นโซนของโรงแรมหมดเลยนะที่นั่งโรงแรมหมดเลยนะครับ
ร้อน
นี่ลานกว้างลานกว้างจุดชมวิว โอ้ ดูอย่างนี้แม่น้ำใหญ่มากเลยอ่ะ นี่มีมีเรือบรรทุกทรายมา
มัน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 ลากไปได้ยังไงอ่ะ
อ่ามัน มันเบาไงลูกพอมันอยู่ในน้ำอะครับเรือมันก็จะเบาแค่ลากไปมันก็ไปแล้วครับ โน่นฝั่งนี้จะเป็นสะพานตากสินนะครับสะพานสาทร นี่อันนี้เป็นโรงแรมเลอบัว นี่แล้ววันนี้ที่เราจะมาพักนะครับ อาคารนี้ ชาเทียมชาเทียม
ใช่ ใช่
อ่าสูงดีอ่ะใหญ่ นี่ของทางโรงแรมเขาจะมีเรือด้วยนะครับ เรือไปลงที่ท่าน้ำตากสินเหรอครับ อ่าแล้วถ้าจะใครจะไป
ไปลงตากสินแล้วก็ต่อเรือฟันไป
อ๋อถ้าใครจะไปไอคอนก็นั่งเรือของโรงแรมชาเทียมอันเนี้ยไปลงที่ตากสินแล้วก็นั่งเรือของไอคอนต่อไปอีกทีหนึ่ง
ค่ะ ใช่ใช่
อ่าโอเคเดี๋ยวเราให้หมอม้าไปทำการเช็คอินกันก่อนเลยแล้วกันนะครับ
ไปเลยไปเลย
อ่าหมอม้าเช็คอินเสร็จแล้ว ได้แล้วใช่ไหมครับ
เรียบร้อย สองสี่ศูนย์แปด
สองสี่ศูนย์แปดโอเคไปเดี๋ยวเราขึ้นห้องกันแล้วครับ ตอนนี้เราห้อง
สองสี่
สองสี่ศูนย์แปดเราต้องลิฟต์ฝั่งนี้นะครับ
ก็เป็นฝั่งที่ฝั่ง
จะมีลิฟต์สองฝั่ง ฝั่งนี้จะไม่ถึงนะ ฝั่งนี้จะเตี้ยกว่าฝั่งเราจะอยู่สูงกว่านะครับต้องใช้ลิฟต์ฝั่งนี้นะ อ่าไปแล้วครับ
แล้วก็อีกคนหนึ่งที่เกินมาก็ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ลดใช้บัตร
ยี่สิบสี่จ้ะลูก
อ่า
ลด
ยี่สิบสี่ครับ
สี่ยี่สี่ยี่สี่ไหน
จะเอาบัตรแตะก่อนนะครับอ๋อไม่ต้องใช้ใช้ปะใช้ด้วย
อ่ะ
อ่า
อ่า สองสี่ศูนย์
อ่าถึงแล้ว
แปด สองสี่ศูนย์แปด
นี่สองสี่ศูนย์แปดไปทางนี้ครับ
สองสี่ศูนย์แปดห้องนี้
มันอยู่ใกล้ๆ
มา
อ่าเข้าเลยครับ
เปิด
อยู่ใกล้ลิฟต์เลยนะ ว้าวโอ้โห โอ้โหห้องใหญ่มาก อันนี้เราเปิดเข้ามาเจอแบบห้องต้อนรับเลยนะ
ใช่
ว้าวแล้วนี่อะไรครับ
นี่อะไรคะลูก
เราเป็นชนเผ่ากินคน
ชนเผ่าของคน คืออะไรคะ
อันนี้คืออะไรครับเต็นท์อะไรเนี่ย
แอบมาทำอะไรอยู่
โอ้โห
ทำอะไรอยู่
อ๋อเป็นเต็นท์เปล่าๆนะแต่ว่าพอหันไปทางเนี้ยเราจะเห็นวิวแม่น้ำเลยนะครับ
อ๋อ
โอ้ นี่ โอ้โห
สวยงามสวยงาม
เดี๋ยวขอเปิดออกไปดูก่อนเดี๋ยวข้างในเดี๋ยวค่อยมาดูนะขอดูวิวก่อน โอ้โห วิวแบบกว้างมาก
ใหญ่
โอ้โห นี่เป็นอะไรก็ไม่รู้อะ
นี่ของโรงเรียนหรือเปล่าน่าจะเป็นของโรงเรียนอ่ะมีโรงเรียนอยู่แน่เลย
อ๋อของโรงเรียนหรือเปล่า
ใช่
โหดูดิวิว วิวแบบเกือบพาโนรามาแล้วนะ วิวกว้างมากเลยเนี่ย
ใช่ เต็มเต็มเลยแบบว่าเห็นป่ะ
เต็มเต็มเลยแดดมาเต็มเต็มเลย <laughs> นี่แดดมาเต็มเต็มเลยครับ วิวเยอะจัดได้แดดเต็มเต็มเลย
เห็นสระว่ายน้ำด้วยอ่ะ
ไหนคะสระว่ายน้ำอยู่ไหนคะ
เออ นี่นี่สระว่ายน้ำน่าจะเป็นของโรงเรียนหรือเปล่าไม่รู้อันนั้นนะ
ไม่สระว่ายน้ำของเราอยู่ข้างล่างเห็นป่ะแบบว่า
อ๋อนี่อันนี้เป็นของโรงแรมนะครับที่เราพัก
ใช่
นี่
อ่า
โหแต่วิวกว้างมากครับโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูในห้องกันแล้วกันนะนี่เขาก็จะมี เก้าอี้นั่งนะครับริมอ่าที่ระเบียงนะ ให้ชมวิว โอ้โหดูนี่น้องๆชอบเต็นท์นี้กันมากเลยครับ
ชนเผ่ากินคน
ค่ะ
น้องเบลลี่ก็มานะแต่ฝากอยู่กับอาม่านะ อันนี้เราเข้ามาถ่ายรีวิวกันก่อนมาพามาดูในห้องกันเลยครับ
อ่า อ่าเอาควาก่อนเนาะ
ครัวก่อนเลยครับโอ้โหนี่ครัวแบบครัวเต็มเลยนะ
โอ้ ใช่
เราสามารถอยู่ที่นี่ได้เลยนะ
<laughs> นี่โต๊ะทานอาหารนะครับ
อ่า
อ่านี่ก็เป็น
ไม่เคยเห็นโรงแรมนี่อ่างแบบลึกมาก
อืมซิงค์
อ่า
ซิงค์ล้างจานนะครับล้างภาชนะได้มีเตาไมโครเวฟมีเครื่องทำกาแฟ
ใช่ อ่ามีอะไรคะลูก
นี่แล้วฝั่งนี้ก็มีโอ้โหมีเตาให้ทำกับข้าวได้เลยครับไข่เจียวเลยบ้าพี่เบม โอ้โหโอ้โหดูลีลาไม่ได้ทำหรอกครับ
อ่ะอ่ะ
<laughs> นี่แล้วก็เป็นตู้เย็นตู้ใหญ่เลยนะ
ตู้ใหญ่สามชั้นเลยนะ
อ่าไหนขอเปิดดูครับมีอะไรให้บ้าง
อ่า
ว้าวมีน้ำอัดลมน้ำเปล่านะครับแล้วก็มีโซดา
ล็อกเมลเทน
อันอันนี้ฟรีอันนี้กินได้หมดเลยนะ
อันนี้กินได้หมดเลยใช่ไหมครับเพราะว่าห้องของเราเป็นห้องแบบ
ใช่ใช่
two bedroom river view suite
ใช่
อ่าเป็นสองห้องนอนนะครับ
ครับ
แล้วเป็นแบบสูทด้วยแล้วก็ห้องอ่ะจะรวมคลับเล้าแล้วก็
ใช่
afternoon tea อะไรด้วยใช่ไหมครับ
ใช่รวมหมดแล้ว
ว้าวนี่ของในห้องเราสามารถกินได้หมดเลยนะแต่ก็ไม่มีอะไรครับ
อ่าแต่ไม่มีอะไรเลย
<laughs> มีแค่น้ำแล้วด้านนี้มีอะไรไหมครับไม่มีนะครับ
ไม่มี
ก็คือตะกี้มีแค่น้ำอัดลมอันนี้นะ
แล้วห้องนี้ ใช่แล้วห้องนี้คืออะไร
แต่นม
อ่าไหนขอดูตู้นี้หน่อยครับ
นี่นม
อ๋อเป็นตู้ไฟนะแล้วก็เอาไว้วางกระเป๋าอะไรได้นะครับตรงนี้โอเคปิดก่อน
โอ้โห อ่า ครับ เดี๋ยวดูตรงนี้หน่อยว่ามีอะไรโปรเช่เปิดหน่อย
อุ้ย ไหนตรงนี้มีอะไรครับ
โปรเช่เปิดหน่อย
ไม่มีอะไรเลย
ว่างอีก โอ้โหว่างทุกชั้น
อ๋อมีจานไง อันนี้มีจานให้เรากินข้าวอะไรได้ครับ
อ่า
อ่านี่มีช้อนส้อม
อยากอยู่ที่นี่
ช้อนส้อมที่เปิดขวด
อืม
อ่าปิดไปก่อนครับนี่ตะกี้ป๊าเปิดมีถังขยะใต้ซิงค์นะ
ไปต่อ อ่า
อ่านี่เป็น ใต้ซิงค์แล้วครับ
ครับ
นี่เรามาดูด้านในกันต่อครับอ้ออย่าลืมพูดนี่ทีวีครับจอใหญ่ นี่ให้โซฟาตรงนี้นะนั่งดูได้เลย อ่ามีโทรศัพท์ครับโอเคไปต่อเลยครับ
อืม มาซ้ายหรือขวาดี
ห้องนอน
ซ้ายก่อนขวาร้ายซ้ายดีขอฝั่งซ้ายก่อน
โอเค go go อ๋อนี่ห้องเล็กหรือห้องใหญ่ไม่รู้
อ๋อนี่ห้องนอนแล้วนะ
ห้องนอนที่หนึ่ง
เปิดไฟได้ไหมครับเปิดไฟก่อน ไม่ติดครับไม่รู้เปิดตรงไหน อ่านี่เปิดแอร์
เปิดตรงไหนเนี่ย
ไฟเรายังไม่รู้นะเปิดตรงไหนเดี๋ยวเรามาดูเปิดผ้าม่านไว้ก่อนให้ห้องสว่าง นี่ก็จะมีทีวีด้วยนะ นี่ห้องนอนเนี่ยครับมีทีวีให้ดูตรงนี้
อ่า
นี่ห้องนี้ก็มีวิวให้ดูอีกนะ
เออต้องเปิดได้ไหม
อ่าเปิดหน้าต่างได้ครับนี่โอ้ลมแรงด้วย
อ่า
อันนี้ถ้ามีเด็กๆต้องระวังด้วยนะครับเปิดระเบียงออกมา โอ้นี้เป็นวิวอีกด้านหนึ่งนะ
สวย
นี่วิวเมืองหมดเลยครับด้านนี้
เปิดเปิดไฟเนี่ย
อ่าเดี๋ยวเรากลับมาดูด้านในห้องนี้
อู้เรือ
อันนี้
โหเฮ้ยห้องนี้ก็ดีนะ
ใช่
คือเห็นทั้งวิวเมืองด้านนี้แล้วก็วิวแม่น้ำด้านนี้นะ ดูดิแต่อันนี้ไม่มีระเบียงนะครับด้านแม่น้ำอ่ะเป็นหน้าต่างเฉยๆนะ
โอ้มันต้องกดคีย์การ์ดด้วย
โอ้สวยมากเลยครับ
นี่มันต้องกด
นี่มีโต๊ะทำงานมีน้ำเปล่าตรงนี้ให้ด้วย อันนี้สามารถนอนได้สองคนเลยนะเตียงเนี้ยเป็นเตียงขนาดน่าจะหกฟุตนะไม่ใช่ห้าฟุตแล้วนะ
นี่หกนะประมาณนี้
อ่านี่หกเลยเนี่ยดูน้องปอเช่นอน
<laughs>
นี่พี่เบมมีอะไรครับตู้เสื้อผ้า
มีไฟฉายด้วยอ่ะ
ตู้ใหญ่เลยนะคือแบบ เป็นห้องใหญ่เลยอ่ะ
ใช่ห้องนี้หนึ่งร้อยยี่สิบตาราง
นี่ดูห้องน้ำหน่อยครับ โอ้ นี่
ใหญ่หรูหรา
อ่างล้างหน้าอุ้ยนี่มีนี่ด้วยครับ
อากุชี่
อ่า อ่างอาบน้ำโอ้โห
อ่างอีกแล้วสองคนนี้เจออ่างไม่ได้เลยอ่ะ
ได้มาแช่กันอีกแล้วครับสองคนนี้
อ่าเจออ่างไม่ได้เลย อ่า
<laughs> นี่อันนี้แล้วก็มี shower box ให้ต่างหากด้วยนะครับ นี่แล้วตรงนี้เป็นโถสุขภัณฑ์นะครับโถอึจะอยู่ติดกับริมประตูตรงนี้เลยนะ แล้วของเขาเป็นโถสุขภัณฑ์แบบลอยนะครับนี่
กับบอย ไม่แบบรอ
ดู ดูแล้วป๊าแบบเสียวว่ากลัวนั่งลงไปจะหัก
ใช่
<laughs> แต่จริงๆไม่หักหรอกน่าจะแข็งแรงอยู่แหละครับ
ตัว
อ่าไปเดี๋ยวเราไปดูอีกห้องนอนหนึ่งกันครับ
Okay.
อ๋อห้อง
ไหนดูห้องนอนนี้หน่อย
สองห้อง
อ๋อ อันนี้จะห้องเล็กกว่านะอันนี้เป็นสองเตียงเล็กครับสองเตียงเดี่ยวแต่ก็มีทีวีให้นะครับ นี่ตรงนี้เป็นตู้เสื้อผ้า
อืม
อ่ามีชุดอาบน้ำให้
นอนดีกว่าง่วงนอน
นี่มีรองเท้าใส่ในห้องให้นะครับ
ไม่ ง่วงนอน
อ่าแต่ห้องนี้ก็เห็นวิวนะครับแต่ว่าไม่มีระเบียงนะเป็นวิวแม่น้ำโอ้รับแดดได้เต็มๆเลยครับ
อืม
ได้วิตามินเต็มที่
<laughs>
เฮ้ยแต่สวยนะวิวแบบโค้งแม่น้ำสวยมากเลยอ่ะ
เรือสูง
อืมนี่ห้องนี้ก็มีน้ำเปล่าให้ด้วยนะครับ
โอ้โห
นี่สงสัยพี่เบมกับน้องปอเช่จะได้นอนห้องนี้คนละเตียงเลย
No
สองเตียง
ดี
อ่าไปดูห้องน้ำอันนี้หน่อยครับ
เหมือนกัน
อันนี้จะเป็นห้องน้ำใหญ่นะห้องน้ำรวม อ๋อนี่เป็น shower box
แต่ห้องนี้ไม่มี
แต่ห้องนี้ไม่มีอ่างอาบน้ำนะครับอ่านี่เป็นโถสุขภัณฑ์เลยแล้วก็ตรงนี้เป็นที่ล้างหน้าแปรงฟันแล้วนะครับ นี่ห้องนี้ก็มีเท่านี้ ก็คือห้องนอนอันนู้นอาจจะใหญ่กว่า
ใช่ห้องนี้จะใหญ่กว่า
อ่าห้องนี้จะใหญ่เป็นสองเอ้ยเป็นหนึ่งเตียงใหญ่มีระเบียงแล้วก็มีอ่างอาบน้ำ นี่นี่ปอเช่ยังติดใจกับไมโครเวฟอยู่นะ <laughs> นี่แต่แต่ว่าจุดที่จะแบบรวมตัวก็ตรงนี้เนาะ
ใช่
เพราะว่าตรงนี้เป็นโถงใหญ่
ตรงนี้พื้นที่จะใหญ่หน่อย
ใช่โถงใหญ่เนี่ยดูนั่งดูทีวีนั่งชมวิวได้นั่งปาร์ตี้กันได้ครับ โหยดูสองคน สองคนนี้ท่าทางชอบเต็นท์นี้มากเลยครับเดี๋ยวน้อง
คืนนี้ให้นอนนี่แหละ
เออเดี๋ยวให้น้องเบลลี่ขึ้นมานอนกันในนี้เลยนะสามคน
No.
<laughs> ห้องใหญ่จัดอันนี้ก็เป็นห้องอันนี้นะครับที่เราจองมาเป็นห้อง two bedroom suite river view club access นะครับ
ค่ะ
อ่าถ้าเกิดเพื่อนๆน้องๆเนี่ยผู้ปกครองอะไรจะสนใจห้องแบบนี้ก็ชื่อห้องตามนี้นะครับเพราะว่าห้องเขาใหญ่เนาะพักได้หลายคนแล้วก็ สามารถใช้ขับเล้าได้ด้วยแล้วก็ afternoon tea นะครับรวมหมดแล้วนะของกินในห้องก็รวมหมดเลย
เอ๊ะขับรอบมีสองรอบด้วยนะบ่ายสองถึงสี่โมงแล้วก็ห้าโมงเย็นถึงทุ่มหนึ่ง
อ๋อมีสองรอบเลย
สองรอบเลย
ว้าวโอเคครับ โอ้โหดูนี่ครับ
นี่สไปเดอร์แมน
ผัดหันมาอีกทีเปลี่ยนชุดว่ายน้ำกันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
นี่สไปเดอร์แมน
โอ้โห สไปเดอร์แมนนี่จะไปว่ายน้ำกันแล้วใช่ไหมครับ
ครับผม
โอ้โหแต่ป้าไม่เปลี่ยนชุดเลยนะเดี๋ยวรอป้าเปลี่ยนชุดก่อนแล้วกัน
ดูดูตัวอะไรไม่รู้ตัวอะไร
นี่พร้อมกันทุกคนแล้วครับ
ดูดูตัวอะไร
อ่านี่เราลงมาที่ชั้นสระว่ายน้ำแล้วนะครับ อยู่ชั้นหกนะ นี่ แดดหมดแล้วครับ
อืม
อากาศกำลังดีเลย
ไป
โอ้สระว่ายน้ำคือแบบเห็นวิวพาโนรามาเลยอะ ว้าว วิวสวยมาก นี่พี่เบมสระยาวเลยครับว่ายเต็มที่เลย นี่เรามานั่งริมตรงนี้เลยนะ ตรงนี้มีทั้งหมดสามสระนะครับนี่จะมีสระเล็กๆตรงนี้ สระแบบนวดสปา มีพ่นน้ำนะครับนี่แล้วก็สระใหญ่สระยาวเลย ส่วนด้านโน้นโน่น มุมโน้นจะเป็นสระเด็กสระเล็กๆเตี้ยๆ ให้เด็กได้เล่นกัน นี่พี่เบมกับน้องปอเช่มาลงสระสปาแล้วครับ นวดสปากันอยู่แล้วครับ
โอ้
สระตรงนี้จะลึกเมตรหนึ่งนะ น้ำคือแบบสบายมากอุ่นๆ
ใช่ นั้นดันไหม
อ่านี่นวดสปากันก่อน
ใส่มากเลยอ่ะ
สบายไหมครับพี่เบม <laughs> เบลลี่มาลงเร็วใส่ชูชีพเรียบร้อยแล้วเนี่ย มาว่ายน้ำเลยครับ นี่ฝั่งนี้ฟองเยอะกว่าพี่เบม สปาได้เยอะกว่านี่ นี่ให้พี่เบมลงไปสระใหญ่แล้วกว่า นี่พี่เบมมาสระใหญ่แล้วนะครับสระยาว โน่นพี่เบมบอกว่าตะกี้บอกว่าเดี๋ยวจะว่ายจากตรงนี้นะ ให้ไปถึงขอบโน้นเลยนะครับ
ฮะบอกตอนไหน
ใช่ว่าตะกี้พี่เบมมีบอกเปลี่ยนท่าได้เปลี่ยนท่าได้อ่าเอาที่เราถนัดครับ เอายังเตรียมตัวหนึ่งสองสาม ดูเขาจะไปได้ถึงว่าครับ โอ้ยเปลี่ยนท่าแล้วเปลี่ยนท่าแล้ว ว้าวมากันเชียงแล้วกันเชียง <laughs> ไหวไหมเนี่ย ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วครึ่งทางแล้ว เฮ้ยใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว โอ้โหถึงแล้วสุดยอด <laughs> พี่เบมไม่เคยว่ายได้ไกลขนาดนี้เลยนะโอ้โหอันนี้พอดีเป็นสระยาวครับสุดยอดนะพี่เบมเก่งมาก ยกมือเยี่ยมให้เลย นี่เรามาดูฝั่งสองพี่น้องคนนี้บ้างครับ เบลลี่ไม่ยอมปล่อยมือนะยังกลัวอยู่ <laughs>
นี
พอ่เช่ว่ายมาเลยครับ
อ่ะมาว่าเลยค่ะป๊าป๊า
ไปว่ายทรายใหญ่ไหมเอาไหม
โอ้โห
ใส่ชูชีพแล้ว
อืมอ่ะหมุนหมุนหมุนกิ้วกิ้วแล้วหมุนกิ้วกิ้วแล้วโอ้
ไหนนอนได้เปล่านอนนอนนอน
เออนอนนอน
อ๋อใส่ชูชีพเราไม่ต้องกลัวแล้วครับ
เห็นไหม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  จำเลยค่ะ
เบลลี่จำเลย โอ้
มันน่ากินน้ำ ไม่ได้หายไปไหน
จ๊ะเอ๋ เบลลี่นึกว่าหมามาจะรับหมามาไม่รับเลย
ไม่ได้หายไปไหนอ่ะ โอ้
ท้องฟ้าเริ่มจะมืดแล้ว นี่แต่ท้องฟ้าสวยมากเลยนะครับ นี่พระอาทิตย์กำลังตก นี่ถ้าเรามอง ถ้าเรามองกลับไปที่โรงแรมนี่แบบนี้ครับ โหนี่เราเล่นกันท้องฟ้ามืดแล้วครับ สระก็มืดแล้วนะมองไม่ค่อยเห็นแล้วคนไปกันหมดแล้ว เราลงมาเย็นเกินไป นี่ เล่นเต็มที่เลยครับ ตอนนี้เราขึ้นจากสระน้ำมาครับเล่นฟ้ามืดเลยลงลงมาช้าเกินไป อ่าแต่ว่าจริงๆก็อากาศกำลังดีนะเพียงแต่ว่าฟ้ามืดเร็ว เดี๋ยวเราพักผ่อนกันก่อน
มา